ถามกันมาเยอะเหลือเกินกระเบื้องยางแบบทากาวสามารถปูบนกระเบื้องเดิมได้ไหมจะมีขั้นตอนอย่างไรเอาละเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาปูไปพร้อมๆกันบอกเลยว่าไม่มีพื้นฐานนี่ก็สามารถจะทำได้ อันดับแรกเคลียร์พื้นเดิมให้สะอาดซะก่อนเริ่มต้นกันด้วยการขัดสิ่งที่จะทำให้พื้นดูตะปูตะป่ำออกให้หมด
นี่ขัดออกให้หมดตามร่องตามรอยตามซอกตามซอย เรียบร้อย
จากนั้นก็ทำการเก็บกวาดเศษฝุ่นเศษขยะออกให้หมด
ระวังตัวเองหายไปด้วยล่ะ
โดยขั้นตอนต่อไปนี้อาจจะบาดตาบาดใจเพราะว่านอย่างเราก็เป็นได้หากใครทนเห็นชายผู้นี้กำลังดูทุกทนกับการทำงานบ้านอยู่แล้วทนไม่ไหวสามารถจะกดข้ามไปได้แต่แนะนำว่าให้ดูต่อ แค่กวาดอย่างเดียวมันยังไม่พอต้องลงน้ำยาด้วยเน่แล้วน้ำยาถูพื้นที่เราเลือกใช้ก็คือน้ำยาถูพื้น เอ็ม ซี เอส สูตรแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบแล้วใช้ผ้าหรือม็อบชุบเช็ดทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องเช็ดน้ำซ้ำ
แหมผิวไหวเชียวนะ ลุย
ถูให้ทั่วเท่าที่จะสามารถจะทำได้แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะทำได้แหละ
ห้ามขัดขืน บริการถูพื้นทั่วราชอาณาจักร
เงางามอย่างกับพื้นใหม่
ไม่ปูแล้วได้ไหมกระเบื้องยาง
ไม่ได้ เมื่อน้ำยาทำการแห้งตัวแล้วจากนั้นก็ถึงขั้นตอนการปูกระเบื้องยาง แล้วกระเบื้องยางที่เราจะนำมาปูก็เป็นกระเบื้องยางลายไม้ขนาดความหนาอยู่ที่สองมิลแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการปูเลยนั่นก็คือ
ของดีจาก เอ็ม ซี
กาวปูพื้นกระเบื้องยางสูตรแห้งเร็วเป็นกาวพรีเมียมเกรดใช้งานง่ายทาแล้วก็ปูได้เลยไม่ทำให้กระเบื้องยางหดตัวติดแน่นกันน้ำทนทาน เริ่มทำการปาดกาวลงไปบนพื้นจะปาดแนวตั้งแนวนอนแนวตะแคงก็ปาดไปเหอะกาวเขาเจ๋งอยู่แล้ว
นี่ ไม่ธรรมดา
โดยขั้นตอนนี้ทำแรกๆก็จะมอมแมมหน่อย สมมุติว่าทากาวเสร็จแล้วละกันจากนั้นก็ทำการค่อยๆปูกระเบื้องยางลงไปอย่างช้าๆอย่างที่บอกไปข้างต้นกาวปูกระเบื้องยาง เอ็ม ซี เป็นกาวที่สามารถปาดแล้วปูได้เลยไม่ต้องรอให้แห้งเขาได้คิดค้นมาแล้วว่ามนุษย์นั้นเสียเวลาชีวิตมามากพอแล้ว เอาละดูมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็เกิดความสงสัยแล้วค้อนยางล่ะเอามาทำอะไรเอามาตีคนพากย์หรือเปล่านี่เลยมีเพื่อเคาะกระเบื้องให้แน่นติดกับกาวหรือว่าเคาะจุดที่คิดว่าดูแล้วยังไม่เรียบร้อยนั่นเอง หลังจากนี้เราก็จะปล่อยให้ช่างทำการได้ปูไปส่วนตัวเราก็จะนั่งดูเป็นกำลังใจให้กับช่างต่อไป ลืมบอกไปก่อนปูกระเบื้องยางควรตรวจดูลูกศรของกระเบื้องยางเพื่อความต่อเนื่องของลวดลายโดยลูกศรจะอยู่ด้านล่างของแผ่น
แบบนี้นะสูดูไว้
แล้วช่องว่างนี้จะเก็บงานอย่างไร นี่เลยดูไปพร้อมกัน แต่ละช่างก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไป บางคนใช้สายตาในการคำนวณ บางคนใช้คนอื่นตัดให้ กระเบื้องอาจจะยังไม่เข้าที่ดี ก็ใช้ค้อนกระหน่ำลงไปเพื่อคลายความดื้อ
นี่แน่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 
Two thousand years later.
แล้วนี่ก็คือผลงานชุดโบแดงแสลงใจภายในโชว์รูมใหม่ของเรา หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาชมตัวอย่างวัสดุปูพื้นสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องยาง ไม้เทียม ฝาผนังสำเร็จรูป และอุปกรณ์ปูกระเบื้องอีกมากมาย สามารถจะนัดเข้าชมได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา โดยโชว์รูมใหม่ของเราจะตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีบางใหญ่ ตลาด บี บี มาร์เก็ต หรือสามารถค้นหาได้บน Google Map สำหรับท่านใดสนใจจะนัดชมหรือสั่งสินค้า สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไลน์หรือเบอร์โทรติดต่อที่ด้านล่างคลิป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้านายจ๋า